มื้อนี้พี่น้องบ้านเปือยของเฮามาหลายครับ เต็มศาลาเลย เต็มศาลาเลย ครับมีแต่ผู้มักม่วนแม่นบ่ครับแม่ <laughs> เป็นเป็นเป็นแต่ฟังลำดีครับ เป็นแต่ฟังลำดี <laughs> ม่วนตั้งแต่มาเฮ็ดสัญญาครับมื้อนี้ สวัสดีทุกคนครับ สำหรับแฟนคลับผู้ติดตามและก็ตามติดชีวิตของบอยศิริชัยครับ เราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับผมกะไปเรื่อยๆครับ กับการเดินทางไปเรื่อยๆคือรถขายโฮง พรสวรรค์ก็ต้องคู่กับพรแสวงครับ บางคนโชคดีมีบุญพรสวรรค์ หลาย นะครับ เทวดา ให้พรสวรรค์มาหลาย ถือว่าเป็น คนที่มีต้นทุนสูง นะครับพรสวรรค์กับพรแสวง จะต้องคู่กัน พรสวรรค์คือต้นทุนที่ เทวดาให้มา ครับพรแสวงคือหนทางที่เฮาสิ นำเอาพรสวรรค์นั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อยอดแล้วก็เดินทางไปสู่ความสำเร็จสำหรับผมพรสวรรค์บ่หลายครับ แต่ว่า เป็นคนที่มีพรแสวงหลายเติบ ครับ สู้กับเส้นทาง ของการเป็นหมอลำกับต้นทุน ของ ชีวิต ที่เริ่มต้นจากศูนย์ ครับ บ่ได้มีโอกาสทางการเรียน ออกมาเฮ็ดงาน ที่คนอาจสิมองว่ามันบ่ค่อยมั่นคงปานใดกับการเต้นกินรำกินนะครับ แต่ก็พยายามสู้แล้วก็ฝ่าฟันจากจุดจุดนั้นที่ทุกคนบอกว่ามันบ่มั่นคง ก็พยายามหาความมั่นคงให้กับตัวเอง นะครับโดย ระมัดระวัง ครับ บางครั้งก็รู้สึก งงและแปลกใจ กับชีวิต จากวันนั้น ฮอดมื้อนี้มาเราต้องมา รับผิดชอบอิหยังมากมายแล้วเรามาเป็นเจ้าของวงเจ้าของคณะ ที่ ต้องรับผิดชอบ กับหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่ชีวิตของสมาชิก แต่มันรับผิดชอบถึง ทุกๆอย่าง ชื่อเสียงที่ได้สร้างมาแล้ว เราต้องประคองให้มันได้อยู่ต่อ ผลงานที่มันดีอยู่แล้ว เราต้องรักษา ความมาตรฐานแล้วก็พัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ การ พูด หรือการ ใช้ชีวิตที่ต้องระมัดระวัง
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์สามเจ็ด
มากขึ้น นะครับ ก็เกิดคำถาม ในใจหลายๆอย่างว่า เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ครับมื้อนี้ผมก็สิไปเฮ็ดสัญญาอีกนะครับเป็นงานที่สามสำหรับมื้อนี้นะครับ เสื้อตัวนี้พี่น้องก็สิเห็นหลายคลิปแล้ว <laughs> เพราะว่าวางแผนไว้ อ่าเวลามาเฮ็ดสัญญาจั่งซี้ครับ ก็สินัดเจ้าภาพ ในโซนเดียวกันเนี่ยไว้พร้อมๆในวันเดียวกัน คือเราก็สิได้ประหยัดเวลา นะครับเวลามาก็จะสามารถไปได้หลายๆที่ในในในวันเดียวกันได้ ครับ การเฮ็ดงานที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็การเฮ็ดงานที่ที่ดีนี่คือเริ่มต้นจากการมาวางแผนนะครับ ถ้าเรามีแผนที่ดีนะครับ มันก็ สิสามารถดำเนินกิจการหรือ งานต่างๆได้สำเร็จ ตอนนี้เดินทางฮอดอำเภอ เกษตรสมบูรณ์นะครับจังหวัดชัยภูมิสำหรับงานในมื้อนี้นะครับแถวตำบลโนนกอก นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องแฟนคลับนะครับไปเบิ่ง การเจรจาการทำทำสัญญาสำหรับผมนะครับกับเจ้าภาพ สิมีเรื่องหยังที่ต้องคุยกันเงื่อนไขเป็นแบบไหนและไปทำการแสดงเมื่อไหร่สถานที่อย่างไรติดตามคลิปนี้นะครับ ฮอดแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยันลงทางขนาดก็เลยโทรมาหา
เปิด จี พี เอส ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ผ่านบ่อยเด้ครับ
อาพาดอยเข้ามาเดี๋ยวบ้านที่หัวหน้าที่มารับสิบสามเมษายนน่ะอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อเพิ่นเป็นเพิ่นจัดงานได้บ่ครับ
บุญประจำปี
เพิ่นสิจัดงานได้อยู่แม่นบ่
ได้ได้
เพราะว่าบ้านลาดใหญ่มื้อมื้อวานนี่โทรไปขอเลื่อนผมเลยว่าเอ้าทางบำเหน็จณรงค์คือได้แล้วเด้มื้อเห็น
แล้วเดี๋ยวเขาก็จัดกันอยู่เด้
ครับ ครับโอ้ยสบายใจแล้วซั้นเพิ่นเตรียมงานแล้วแม่นบ่ครับ
เนี่ย การกลับบ้านนั้นเมืองดำมันก็เตรียมงานกันอยู่ทุกปีเพราะเป็นงานประจำปีทุกปีทุกปีทุกปี
อ๋อครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งศาลา
โอ้เดี๋ยวต้องต้องแนะนำก่อนเพราะว่าบุคคลท่านนี้สำคัญกับคลิปนี้มากนะครับเป็นผู้ประสานงานให้
ครับ พอ
ให้ผมได้ได้มาเฮ็ดสัญญานะครับ
ครับพอดีเป็น
ครับผม
อ๋อพอดีเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อท่านพระครูประภัสคุณทาน
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนประจำตำบล
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็พอดีกับดูแล
บ่ได้น้องบึงมานำ
ซอยหลวงพ่อนะครับเพื่อนเพื่อนได้เฮ็ดศาลาขึ้นใหม่ศาลาการประเรียนขึ้นหลังใหม่
อ๋อสิเป็นเป็นงานฉลองศาลาหลังนี้แม่นบ่ครับ
นะครับ แม่นงั้นฉลองศาลาหลังนี้ครับ
เฮ็ดสัญญาหมอลำใจเกินร้อยเพื่อที่สิมา
แล้วก็เฮ็ดศาลา แมน
ฉลองศาลาหลังนี้
แมนครับนั่นแหละฉลองศาลาหลังนี้แล้วนี่เพิ่นก็เขียนไม่เบิดแล้วก็ตอนที่อ่าอันนี้เพิ่นเป็นงานบุญพระเวทเนาะ
ครับ
อาทิตย์หน้าวันศุกร์วันเสาร์นะครับวันที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนี่แหละครับแต่ว่าเพิ่นก็เตรียมกันเพิ่นเป็นงานเกือบทุกปี
ครับ
นะครับแล้วก็หลวงพ่อเพิ่นก็เลย โหวตให้หมอลำใจเกินร้อยนะครับ
อ๋อมีการประชุมกันมาก่อน
มีการประชุม
ครับ
โหวตก็ใจเกินร้อยอยู่อันดับที่สอง
ครับ
ครับแล้วก็คือคะแนนสูสีกันนิดนึงแต่ว่าก็
ครับผม
ก็ใจเกินร้อยก็ถือว่ามีบุญเนาะก็เลยได้ได้มาเห็นสัญญา
<laughs>
<laughs> คุณอ่ะบอยตอบเร็วมากเลย
พี่น้อง อ่าผม ได้โหวตคะแนนโหวตจากหมู่บ้านเนี่ยเป็นลำดับที่สองมีอีกหนึ่งคณะเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับแต่ผมเป็นลำดับที่สองคะแนนหน่อยกว่าแต่ติดต่อเร็วกว่า
เร็วกว่าเร็วมากเลยเพราะ
<laughs> นี่ต้องขอบคุณอาจารย์ครับ
เพราะว่ามันดึกแล้วนะเพราะว่ามันดึกแล้วเพราะว่าเพื่อนประชุมกันวันนั้นแล้วก็ผมก็หลวงพ่อก็ให้บอกว่าให้ติดต่อใช่ใช่ครับบอกว่าได้บ่เพราะว่ามันมันแค่ปีเดียวนะเพราะว่าหมอลำมันปีต่อปีมัน
อ๋อ เขาก็อยากรีบสรุป ครับ ครับ
เขาก็จ้าง
มันมันเป็นมือสำคัญพร้อมครับ
จ้างงานแม่นมือสำคัญนั่นนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นบุญใจเกินร้อย
แม่นเป็นเป็น
ครับเดี๋ยว ไป
เป็นบุญใจกันร้อยเพราะว่าเชียร์ใจกันร้อยมาแต่ไหน
ครับเดี๋ยวขึ้นเรื่องศาลาเลย
ครับเชิญเชิญเชิญครับ อันนี้พี่น้องเพิ่นมาเพิ่นมาล้อ
แม่เราเบิ่งยูทูบ
แม่สวัสดีครับ
เพิ่นนี่ นี่พระเอกบอยครับ
กับยายบึงไปก้นกูแม่แห้งเบิ่งดีหลาย
แม่น้องแม่โอ้
ไปให้กันที่ขึ้นกกระเดา
แสดงว่าแสดงว่าแฟนคลับยายบึงสวัสดีครับ
แม่แม่ยังมาว่ายายบึงมาหรือยังมา
ครับ
น้องบึงน่ะแม่ขึ้นว่า จะได้โทรทัศน์ดีเถอะเนาะ
อันนี้ ท่านหลวงพ่อพระครูที่นี่ครับ
ครับ เฮ้ย นมัสการครับ ออกบ้านแต่เช้าครับหลวงพ่อแต่ว่าไปแวะพระยืนแล้วก็แว้งหน่อยครับมาทางเดียวกันก็เลยมาหลายหม่องตอนแรกว่าสิมามื้อวานนี้ ที่นี่ทางพระยืนเพิ่นสะดวกมื้อนี้ก็เลยก็เลยขอหลวงพ่อว่าให้มามื้อนี้
ก็เลยยิงยาว
<laughs> ครับ ครับผม
อันนั้นผู้ใหญ่บ้านอัน
นี่ครับ
บ้านเปื่อยครับหมู่ที่
สวัสดีครับนมัสการครับ
ครับคุณพ่อ
แถวนี้ก็ได้มาหลายเทื่ออยู่เด้ครับ
แม่
ของใจเกินร้อย ก็สิได้เฮ็ดสัญญาเลยนะครับ
แม่ อันนี้พอเตอร์หมอลำ
ตะกี้อยู่ระเบียบตะกี้แม่ไปเบิ่งอยู่ระเบียบว่าท่านในหน้าตาดีปานนี้ดอกเสียงก็บ เป็นจังซี่
<laughs> เสียงบ่แหบ
ตลอด จ้ะ น้ำระเบียบนะบ่ทันได้เสียงแก่ปานนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่ก่อนทั้งเบิดนะ
ปกติผม
ทางรถก็ได้
ผู้ใหญ่ขอบัตรผู้ใหญ่ครับ บ้านเฮามีจักหมู่บ้านครับหลวงพ่ออ๋อมีหมู่เดียว ครับ
บอกเข้ามาเลยบอกเข้ามาเลยรถขวางทางบอก
ลงสนามโรงเรียนบ่ครับ
จ้าโรงเรียนแต่พอที่วัด
ก็ สัญญาอีหลีแล้วก็ ผมก็ต้องเฮ็ดให้ถูกใจเจ้าภาพอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> คิดว่าสิบ่มีปัญหาเกิดขึ้นหรอกครับฟ้าฝนก็สิ เป็นใจอยู่ ครับครับ
ผู้ใหญ่บ้านกับหมอลำพระเอกก็เกิดความกันแล้ว
เกิดพร้อมกันไหมครับแม่เห็นบัตรประชาชนเพิ่น
จ้าเกิดพร้อมกันเพราะว่าลูกชายได้สามสามเนาะ
ครับ ครับคุณคุณครู่เส้นอีกครับ เอิ้นเอิ้นหมู่พอผู้ทายกมา
บ่บ่ได้ย่านดอกแต่ว่า
ย่านเตี้ย
เอิ้นผู้อาวุผู้
พระเยซู
อาวุโสมาก็ได้ครับ
ผสม
เส้นน้ำกันพ่อเป็นเป็นพยานครับ
เส้นไหนก็ได้แต่ว่าให้อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่
เสียเงินมาค่าเดี๋ยวตา
เอาบุญพ่อเอาบุญครับ บุญเฮา
น้ำมันมวนแต่ที่พตา
บ้านนี้มามวนหัวหน้า
จ้าน้ำมวนจะเด้ลูกเอ้ย บ้านเปิดบ้าน
มักเตยคือมักล่ำเลืองครับแม่
แม่ก็มักเคยแล้วแม่มักมวนหนา
เอาคุณครู่อีกคนนึงครับ
มันเป็นไอ้บึงสิมาน้ำแม่หรอก
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าให้เพิ่นฟังครับแม่
ฟังแม่แม่เบิ่งดีหลายคนปูเมียผักกระเดากับพากันเบิ่งผักกระเดาสิเบิ่งหนาโลด หาอีหยังสารพัดโลกพากันเฮ็ดเป็นยายบึง
แล้วพอดีดึงออก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอาให้ครับ
พอดีดึงให้
พากันไปเข้าหากินกาแฟบ่ได้ซิมเลยยายบึงกินที่เดียวก็แก้ว
แก้มตัดตัวจริงเนาะ
โอ้แสดงว่า
แม่เบิ่งเบิ่งเนาะ แม่เป็นยังไง
นี่แหละแรง
นี่ครับเจ้าภาพไอ้ผู้ใหญ่ถือไว้นะ
แต่คิดว่ายายบึงสิมาแต่ที่แรกคิดว่า เอามา เขาวันนี้แล้วใช้เงิน บ้านนู้นสแบง
คันแม่ไปยามพี่น้องทางพุ่นกับแวะได้เลยครับ
ใกล้ๆบ้านดองแก
สีเขาไปน้ำเด้อแม่
แต่หมอสารคาม
ครับ อยู่อยู่อยู่ในหม้อเลยแม่ อยู่คำเลี้ยงครับ
บ้านบักเตี้ยบักเตี้ยลูกยายต่ำเลย บ้านยังบ้านเตี้ย
เขา
เขาใหญ่
ครบครับเรียบร้อยครับผม
ภาพให้งานบุญสี่สิบครั้งข้าวสารสองกระสอบ
ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับการมาเฮ็ดสัญญามื้อนี้พี่น้องบ้านเปื่อยของเฮามาหลายครับเต็มศาลาเลย
เต็มสลา
เต็มศาลาเลย
เต็มสลา
ครับมีแต่ผู้มักม่วนแม่นบ่ครับแม่
แม่นเบิดน่ะผู้เฒ่าแม่นเบิดน่ะ
<laughs> เป็นเป็นเป็นแต่ฟังลำดีครับเป็นแต่ฟังลำดี
หวานจะขึ้นจะลงให้อยู่ปกตินั่งเบิ่งหมอลำเคียงที่เรียนแบบ
<laughs> ม่วนตั้งแต่มาเฮ็ดสัญญาครับมื้อนี้หลวงพ่อเพิ่นเมตตาเฮ็ดสัญญาด้วยตัวของท่านเองครับกับงานฉลองศาลาหลังใหญ่หลังนี้ครับสำหรับแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยในมื้อนั้นผมสิตั้งต้นผ้าป่าให้พี่น้องได้ทำบุญบอกบุญกันไว้ล่วงหน้าสองปีเลย
ถ่ายรูป บ่อยก็
นะครับ
ประกาศออก
แล้วก็พี่น้องชัยภูมิพี่น้องขอนแก่นหรืออยู่ในเขตใกล้ๆบันทึกไว้ว่ามาเอาบุญฉลองศาลากับวัดบุพารามบ้านเปือยนะครับตำบลโนนกอกอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิขอบพระคุณที่พี่น้องติดตามคลิปครับกันพี่น้องอยากติดต่อว่าจ้างหมอลำใจเกินร้อยผมช่วงนี้สามารถเดินทางไปทำสัญญาไปหาเจ้าภาพฮอดบ้านเลยนะครับ
นี่มาแม่เดี๋ยวก็เขาก็อันนี้น้ำลูกเหรอ จ้า ก็ออกไปแล้วเนาะ กินน้ำซะ
โทรศัพท์ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า สาม หก นะครับขอบคุณที่เบิ่งคลิปครับ
พากันกินข้าวมาแล้วติ
เรียบร้อยแล้ว
อันนั้นลูกน้ำไม่เอา